สวัสดีครับ ชื่อชัยเชษฐ์ครับ ผมมาจากครอบครัวที่ค่อนข้างอบอุ่น ผมมีน้องชายหนึ่งคน ซึ่งตอนเด็กก็รักกันดี แต่พอโตขึ้นเขาไม่ค่อยชอบเรียนหนังสือ ผมเลยรู้สึกว่าเขาเป็นตัวปัญหาในครอบครัวสำหรับพ่อแม่ และมันกลายมาเป็นความเกลียดอยู่ในใจ ซึ่งผมไม่เคยให้อภัยเขาเลย และก็ชอบตำหนิกล่าวโทษเขาอยู่เสมอ ส่วนตัวผมเอง หลังจากที่เรียนจบผมทำงานอยู่ประมาณ สิบห้า ปี แล้วก็วางแผนเกษียณ ผมเขียนแผนชีวิตของตัวเองอยู่ประมาณ หนึ่ง ปี และพอคำนวณได้ว่าเราสามารถที่จะพออยู่ได้โดยไม่ต้องทำงานประจำ ผมก็ลาออก มีอิสระมาก เวลาที่เหลือผมก็ใช้กับการเล่นกีฬา แข่งกีฬา ตอนนั้นอายุ สามสิบเก้า ปีครับ หลังจากนั้นไม่นานเกิดเหตุที่แม่ล้ม และเขามีเลือดออกในสมองในจุดที่ไม่สามารถผ่าตัดได้ ตอนนั้นแม่ไม่รู้ตัวแล้ว คุณหมอบอกว่าต้องรอให้เลือดหยุดอย่างเดียว แม่ถึงจะรอด คุณหมอที่รักษากับพี่ที่เคยทำงานด้วยกัน มาเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาล ผมไม่ทราบว่าทั้งสองคนนี้เขารู้จักกัน และเป็นคริสเตียนทั้งคู่เขานำผมรับเชื่อในพระเยซูที่โรงพยาบาลขณะที่แม่ยังอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู และเขาอธิษฐานเผื่อแม่ ผมรับเชื่อในช่วงเวลาที่วิกฤตมาก ตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาพูดอะไรมาและเราตอบอะไรไป และผมก็อธิษฐานขอให้แม่หายป่วย ตอนนั้นไม่ได้นึกถึงพระเยซูเลยเพราะยังไม่เข้าใจ แต่ก็เกิดอัศจรรย์ครับ คือเลือดหยุดและแม่กลับมาเป็นปกติสามารถเดินและใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้ภายในเพียงเจ็ดวัน หลังจากนั้นพี่ที่นำผมรับเชื่อก็ได้ให้พระคัมภีร์มาอ่านหนึ่งเล่ม ผมก็เริ่มอ่านอย่างสนุกตั้งแต่พระธรรมปฐมกาล และพอถึงหนังสือเลวีนิติ ผมเกิดมีความรู้สึกความเชื่อในใจว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าของจริงจากสิ่งที่พระเจ้าพูดถึงรายละเอียดเรื่องว่าอะไรเป็นความบาป อะไรเป็นมลทิน ทำให้ผมรู้ว่าตัวเองเป็นคนบาปและเริ่มเปลี่ยนแปลง จากนั้นผมก็เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่มาตายไถ่บาปมนุษย์บนไม้กางเขน และฟื้นจากความตาย ผมมั่นใจว่าความบาปของผมได้รับชำระแล้วบนกางเขนนั้น จากนั้นพี่ที่นำผมรับเชื่อก็ขอให้ผมมาช่วยงานที่คริสตจักร โดยให้หาสถานที่สำหรับจัดค่ายคริสเตียน ปีละสองครั้ง ผมก็มาโบสถ์ปีละสองช่วงคือฤดูจัดค่าย แต่กิจกรรมหลักในชีวิต ผมยังคงเป็นการเล่นกีฬาและปั่นจักรยานทางไกล เวลาผ่านไปสิบปี ผมก็ยังไม่ได้มาโบสถ์ประจำ จนวันหนึ่ง ผมเกิดอาการมีเสียงในหู มันเป็นเสียงเหมือนเสียงจักจั่นที่ดังอยู่ตลอดเวลา ทำให้ผมรำคาญและเครียดมากเนื่องจากนอนไม่หลับ คุณหมอบอกว่าอาการนี้รักษาไม่หาย ให้เปิดเพลงบรรเลงที่จะกลบเสียงในหู และก็มีเพื่อนที่ให้วิดีโอ การทำสมาธิ เขาให้จินตนาการว่าเรานั่งอยู่ริมแม่น้ำ ให้เพ่งอยู่ที่กระแสน้ำไหล แทนที่จะจดจ่ออยู่กับปัญหาหรือความเจ็บปวดในตัวเรา ซึ่งก็ได้ผลระดับหนึ่ง แต่ผมก็คิดว่าเราจะจดจ่อกับกระแสน้ำทั้งวันได้ยังไง ผมก็คิดว่าถ้าเรามาช่วยงานที่โบสถ์มากขึ้น ซึ่งยังเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ ถ้าผมทำตัวยุ่งมากหน่อย ผมก็น่าจะลืมเสียงในหูได้ และผมก็อาสามาช่วยงานที่โบสถ์มากขึ้น ผมก็ได้รับคำแนะนำให้เข้าร่วมกลุ่มสร้างชีวิต และผมก็ผูกพันตัวประจำกับโบสถ์เป็นเวลาหลายปี ถึงวันนี้ผมมีพระพรที่อยากจะขอบคุณพระเจ้าสองเรื่องครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของผมในช่วงเวลาวิกฤตที่แม่ป่วย ครั้งแรกเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วที่แม่มีเลือดออกในสมอง และได้รับการรักษาอย่างอัศจรรย์ เมื่อ สิบ ปีที่แล้วแม่ตรวจพบมะเร็งเต้านมที่กระจายไปถึงต่อมน้ำเหลืองแล้ว หลังผ่าตัด ผมอธิษฐานขอไม่ให้แม่ต้องรับเคมีบำบัดและขอไม่ต้องฉายแสง ปรากฏว่าคุณหมอเลือกที่จะรักษาโดยการให้ยาเม็ดต้านฮอร์โมนอย่างเดียว ขอบคุณพระเจ้าครับ แม่ได้รับการรักษาอย่างอัศจรรย์เช่นกัน และท้ายสุดเมื่อปี หกสาม ช่วงโควิด แม่มีเส้นเลือดขอดที่บริเวณขา และแรงดันในเส้นเลือดทำให้เกิดสะเก็ดแผลเล็กๆ บริเวณหลังเท้า วันนั้นแม่อยู่บ้านคนเดียว ปรากฏว่าสะเก็ดนี้หลุดขณะที่เขาล้างเท้า และมีเลือดออกจำนวนมาก แต่แม่ยังไม่รู้ตัวในตอนแรก สักพักหนึ่งผมกลับมาถึงบ้าน เห็นแม่กำลังหมดแรง เขานั่งจมอยู่บนกองเลือด มือหนึ่งพยายามกดจุดเพื่อหยุดเลือด อีกมือหนึ่งพยายามโทรศัพท์หาผมแต่โทรไม่ได้ วันนั้นเป็นวันที่ผมตกใจที่สุดในชีวิต คิดว่าจะเสียแม่ไป แต่ขอบคุณพระเจ้าครับ ในทุกวิกฤตผมอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า และได้รับการรักษาอย่างอัศจรรย์ และแม่กลับมาเป็นปกติอย่างอัศจรรย์ ทุกวันนี้เขายังใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเอง ในอายุเกือบ เก้าสิบ ปีครับ เรื่องที่สองที่ผมอยากขอบคุณพระเจ้าคือชีวิตที่เปลี่ยนแปลง เมื่อผมมาโบสถ์ประจำและได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำบทเรียนในกลุ่มสร้างชีวิต ซึ่งต้องอ่านพระคัมภีร์อย่างเข้าใจ ถ้อยคำในพระคัมภีร์ที่มีมาเป็นพันปีแล้วนี่เองครับ ที่เข้ามาเปลี่ยนความคิดในใจผมอย่างแท้จริง เหมือนเป็นสิ่งที่พระเจ้าส่งจากสวรรค์เข้ามาเปลี่ยนแปลงผมอย่างไม่ทันรู้ตัว มีข้อพระคัมภีร์ที่ผมอ่านแล้ว เข้ามาเปลี่ยนแปลงผมทันที จากเดิมที่เกลียดและกล่าวโทษน้องชาย กลายเป็นความคิดใหม่ที่ว่าพี่น้องเกิดมาเพื่อช่วยเหลือกัน และแผนชีวิตที่ผมเขียนเมื่อสิบปีที่แล้วก็เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อผมสัมผัสว่าชีวิตที่แท้จริงอยู่ในถ้อยคำของพระเจ้านี่เอง ผมเรียนรู้ที่จะอยู่เพื่อผู้อื่นมากขึ้น แทนที่จะอยู่เพื่อตัวเอง สุดท้ายนี้ผมขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ดูแลผมครบทุกด้านในชีวิต และพระองค์ให้ถ้อยคำที่มีชีวิตทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงเป็นสันติสุขและความสุขสำหรับผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์ครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ
พระธรรมฮีบรูบทที่สี่ข้อสิบสอง เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นมีชีวิตและทรงพลานุภาพอยู่เสมอ และคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆ แทงทะลุกระทั่งแยกจิตและวิญญาณ ทั้งข้อกระดูกและไขในกระดูก และสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจด้วย